ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวาจรทรั้งหลายตลอดจนทั่งท่านพระพิสุสมณเณรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วก็เป็นวาระที่ทา่านทั้งหลาย จะเริ่มใชอารมณ์จิตของท่านให้เป็นประโยชน์เพื่อตัดกิเลสให้เป็นสมุทเทตประหารสำหรับเมื่อวันวานนี้เื่าผมได้พูดถึงเรื่องของนิปีทาย,ยานในหมวดข้อนาปานุสติกรรมฐานความจริงก็ยังไม่จบ แต่ว่าจะขอย้อนรอยถอยหลังสักนิดหนึ่งว่าการจเจริญพระกรรมฐา,านที่จะให้ได้ดีไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สมาธิอย่างเดียวหรือว่าจะทำแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียวถ้าทำแบบนี้ไม่มีผลถ้าการที่จะปฏิบัติให้มีผลจริงๆ นั่นก็คือต้องมีอารมณ์สำรวมอยู่เสมอคำว่าสำรวมก็ได้แก่การระมัดระวังคือหนึ่งระวังศีลอย่าให้บกพร่องสองระวังสมาธิอย่าให้เคลื่อนสามระวังปัญญาย่ายใช้ไปในด้านของอกุศล ถ้าท่านันหลายระวังอยู่อย่างนี้เป็นปกติผลเนื่องการปฏิบัติไม่เป็นของยากและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอิธิบาตสี่ันทะมีความพอใจในอารมณ์กรรมฐานที่เราจะพึงปฏิบัติวิริยะมีความพยันหมั่นเพียร ลุกไล่กิเลสให้มันพินาศไปจิตตสนใจในเรื่องการเจริญกรรมฐานโดยตรงวิมังสาใช้ปัญญาพิจรารณาควบคุมจิตว่าเวลานี้จิตของเราตกอยู่ในสภาวะอะไรตกอยู่ในสภาพของกุศลหรือว่าอกุศล เป็นอันว่าถ้าท่าทนหลายมีทิบาทสี่ครบถ้วนการเจริญกรรมฐา,านเป็นของไม่ยากแ้ะเปการต่อไปก็คือการเข้าใจฟังแล้วคิดคิดแล้วทดลองในการปฏิบัติการทดลองในการปฏิบัติต้องก็เป็นการทดลองอย่างจริงจังไม่ใช่ทำเล่น าว่าท่านทั้งหลายทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ตอนนี้ไปก็จะขอเตือนบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายว่าการเจริญกรรมฐานที่ดีจริงๆเราต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ อย่าใช้อารมณ์ิดเป็นอกุศลภายนอกกายวาจาให้อยู่ในธรรมอย่าทำกายวาจาเข้าไปถึงด้านของอกุศลน,นั่น,สนแสดงว่าจิตมันเลวถ้าจิตดีกายวาจามันก็ดีถ้าจิตเลวกายวาจามันก็เลว เราเกิดมาเวลานี้เราต้องการความดีหรือว่าต้องการความเลวถ้าเราต้องการความดีก็พยายามทรงความดีไว้เอาจิตใจคุมไว้ในด้านของความดีวิธีปฏิบัติเพื่อกรรมฐานให้ใช้อารมณ์พิจารณากับอารมณ์ทรงตัวสลับกันไป พราวันนี้จะพูดถึงสังขารุปปิขายานวิธีทรงตัวก็คือควบคุมอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิตามที่ท่านปรารถนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งหมดนี้ประหมดหมดข้อ,อนาปานุสติกรรมฐานแล้วก็อนาปานุสติกรรมฐานนี้ทัานจรทำกรรมฐานหมดใดก็ตาม จะต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นต้นไว้เสมอถ้าหากว่าท่านทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเมื่อไรนั่นหมายความว่ากรรมฐานของท่านจะสลายตัวคือศีลก็ไม่ทรงตัวศีลที่ทรงตัวเขาเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สมาธิก็ไม่ทรงตัวสมาธิทรงตัวเขาเรียกจิตตานุปัสนามาหาปฏิปทานมีปัสนายานมันก็ไม่เกิดนี่เราจะต้องคุมอารมณ์สมาธิวิธีการคุมอารมณ์สมาธิก็มีทั้งสองแบบแบบที่หนึ่งคือทรงอารมณ์จิตให้หยุด คำว่าหยุดหมายความว่าใช้คำภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เป็นปกติโดยไม่คิดถึงอารมณ์อื่นใดอย่างนี้ได้ว่าทรงให้หยุดนสมาธิในด้านของการหยุดคือจิตมันหยุดคิดเรื่องอื่นคิดเฉพาะจิตที่เราจะพึงกระทำที่คิดถึงคำภาวนาคิดถึงลมให้ใจเขาออกโดยเฉพาะ ทำไวาหยุดนี่ไม่ใช่หยุดเลยหยุดอารมณ์อื่นเพื่อทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะนี่เป็นแบบหนึ่งอีกแบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้การพิจารณาในด้านกรรมฐานที่จะเพิ่งมีสำหรับการภาวนาหรือว,ว่าด้านนิวปัสนายานคือพิจารณานะครับไม่ใช่ภาวนาพิจารณาคร,คร่ควรหาเหตุให้ผลหาผลเพื่อการละ เมื่อการพิจารณามันเพื่องเกินไปจิตจะโฟจะออกเน่าลูนอกทางก็ทิ้งการพิจารณาเสียหันเข้ามาจับอารมณ์หยุดคือ,อนาปานุสติควบกับคำภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจท่านจนกระทั่งจิตทรงอารมณ์ตัวดีแล้วก็มีความเยือกเย็นดีคลายลมมาใช้การพิจรารณา ถ้าทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความเป็นประสูดาสกิทาคานาคารหันเป็นของไม่ยากอย่าลืมว่าทุกท่านต้องมีทิบาสีครบทวนวันนี้ขอย้อนลอยถอยหลังไปหานิพิทายานสักนิดหนึ่งความจริงวิปัสนาญาณน,นี่มีเก้า แต่ผมนำมาพูดกับพวกท่านเพียงสองก็เพราะว่าเห็นว่าทิ้งทั้งหลายเหล่านั้นไม่หนักแล้วก็มีความสำคัญน้อยความสำคัญใหญ่ในด้านการปฏิบัติแล้วก็จับนิพิทายานให้ได้วันนี้พูดกันถึงว่าสกิทาคามีมักในด้านของกามฉันทะ เราหาทางตัดการามคุณโดยอารมณ์ดีนว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นของดีเรามานั่งพิจารณากันดูว่ามันดีจริงๆแล้วว่ามันเลวสิ่งที่เราปรารถนานั่นคืออะไรสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคือความผ่องใส รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสรูปสวยเราชอบเสียงพระเสียงที่ไพเราะเป็นประโยชน์จับใจเราชอบกลิ่นหอมเราชอบรสอร่อยเราชอบสัมผัสเป็นที่ถูกใจเราชอบแต่ว่าสิ่งที่เราชอบนั้นมันทรงตัวหรือเปล่า มันจะทรงตัวสวยสดกดงามอยู่ตามนั้นมันจะหอมโหนโยนใจยอยู่ตามนั้นมันจะมีรสอร่อยในการสัมผัสอยู่ตามนั้นมันมีไหมมีอะไรบ้างในการทรงตัวแบบนี้ในที่สุดเราก็มองเห็นว่ามันไม่มี ไม่มีอะไรทรงตัวเป็นปกติมันมีการเคลื่อนไปเพื่อสลายตัวรูปสวยเดี๋ยวก็สศร้ามองเสียงเพระผ่านไปเสียงก็บุคคลคนเดียวกันเดี๋ยวก็เพราะเดี๋ยวก็ไม่เพราะเวลาเขารักเขาชอบใจเสียงมันก็เพราะเวลาเขาโกรธหรือเขาเกลียดเสียงมันก็ไม่เพราะกลิ่งก็เช่นเดียวกัน มันจะหอมตลอดการตลอดสมัยได้ไหมมันก็หอมไม่ได้หอมพันจะหมไปแล้วก็หายไปดีไม่ดีเก็บไว้นานไานานกลบุงเกินเหม็นรสที่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นพอถึงคนลิ้นมันก็หายไปการสัมผัสระหว่างเพศเราปรารถนากันมาก ว่ามันเป็นสุขแต่ดูคนดีก็มีคู่ครองเขาสร้างสุขหรือเขาสร้างทุกข์ความเป็นอิสระของเราไม่มีถ้าเรามีคู่ครองเพราะว่าจะต้องมีความห่วงใยในคู่ครองเป็นปกติถ้ามีลูกหลานเลงขึ้นมาเป็นยังไง ในสภาพของบุคคลที่เป็นคู่ครองของเราเขาอยาสาวเขาเยาหนุม่มสวยสดงดงามตลอดเวลาหรือเปล่าอย่าลืมมองดูคนแก่บ้างคนที่แกในเะขาหน่มเขาสาวกันมาแล้วทางนั้นแต่ในที่สดุดเมื่อสภาพความแก่เกิดขึ้นมันมีสภาวะเป็นยังไง นั่งมองโลกนี้ว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การมีคู่ครองเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกเอาเองเพราะว่าทุกคนมีปัญญาว่ากันโดยในแล้วไม่มีอะไรทรงตัวมันมีสภาพนำมาซึ่งความทุกข์แล้วมันน่ารักน่าปราถนาแลืวว่าน่าเบือ่อ ให้ปัญญาพิจารณาดูให้ดีเป็นอันว่าเบื่อท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อแต่ผมเบื่อผมถือว่าผมเบื่อแล้วน่ก็เบื่อถึงที่สุดของจิตไม่เคยคิดไม่เคยปรารถนาเพราะว่าเห็นคนก็ไม่เห็นซากศพ เห็นวัตถุที่มีอาการผ่องใสก็สลดใจว่ามันผ่องใสไม่นานเพราะว่าเห็นมันมามากผ่านชีวิตมาหลายสิบปีมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้นี่สำหรับท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อเมื่อน,นิพพทายานเกิดขึ้นก็มีหลายคนอยากจะตาย้าว่าท่านจะถามผมว่าอยากตายไหม เวลานั้นมันอยากตายจริงๆเห็นคนเลวเบื่อเห็นสัตว์เลวเบื่อเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเบื่อเห็นบริวารเลวก็เสียิเอียนเห็นเพื่อนเลวก็รังเกียจรวมความว่าเราหาคนดีกันไม่ได้คำว่าหาคนดีก็ไม่ได้บางทีเขาไม่นิสัยดี มีจริยาดีมีจิตซื่อตรงแต่วร่างกายของเขามันไม่ดีร่างกายมันของเขามันเดินก็ไปหาความผุความพังเดี๋ยวก็เป็นโรคอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีอาการอย่างนี้ความแปรปรวนมันเกิดเลยพบความไม่ดีก็เลยเบือ่อบริษัทบริวารก็เหมือนกันทุกคนก็อาจจะเป็นคนดี แต่เราเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเขาต้องตกอยู่ในสภาพเขานีจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขขังความทุกข์มันยุ่งกับเขาอนัตตาในที่สุดเขาก็ตายเป็นอันว่าที่พึ่งของเราจะพึ่งใครก็ตามเขาก็แก่ลงไปทุกวันเขาก็ป่วยทุกวันเขาก็ตายทุกวันเป็นอันว่าเราก็จำจะต้องเบือ่อ เพราะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นเขาเองเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่ว่ากฎธรรมดามันบังคับ <c oughs> ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นมากๆก,ก็อยากจะตาย <c oughs> ในสมัยพระพุทธเจ้าพระจ้างปรีพายชกฆ่าันหลายสิบองค์ ให้ค่าตนแล้วก็ให้บริการเป็นเครื่องรางวัลฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตามาจิน้ทรงแนะนำว่าท่านนั่งหลายเมื่อพิจารณากายแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วจะรวมเข้าไว้ก่อนคำ่ารวมเข้าไว้ก่อนก็หมายความว่าอย่าเพิ่งทิ้งมันถ้าถึงเวลามันพังของมันเองยอมรับนับถือกฎของธรรมดา นั่นก็คือใช้สังขารูปเปขคายานถ้าเป็นยานในโลกีเนี่ยฌานเราเรียกว่าสังขารใช่าเราเรียกว่าอุเบกขาแปลว,ว่าวางเฉยในอารมณ์แต่ว่าในด้านวิปัสสนาญาณเรียกว่าสังขารูปเปขคายานคือใช้ปัญญารู้ตามความจริง แล้วก็ม nah ีความวางเฉยในเรื่องของขันห้าขันห้าของเราคันห้าของเขาเราก็เฉยหมดเฉยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพังก็ช่างมันมันไม่พังก็ช่างมันมันจะหนุ่มก็ช่างมันมันจะสาวก็ช่างมันมันจะป่วยก็ช่างมันมันจะแก่ก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมัน ทำไมจิงช่างก็เพราะธรรมดาคงเป็นอย่างนั้นทําจิตของเราให้สบายยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถือว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เราไม่มีทางจะเลี่ยงอาการมันเกิดขึ้นจิตเราไม่วุ่นวายจะเกิดยังไงก็ช่าง,างถือว่าขันห้าอันนี้ไม่ชามันก็พังพังเมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อน,นั้น โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราก็หันก็มาเจอถึงเรื่องกรรมฉันทะในสกิทาคามีมรละสกิทาคามีผลเรายังตัดกันไม่ได้เด็ดขาด <c oughs> ในเรื่องกรรมฉันทะหรือโลภหรือโทสะหรือโมหะแต่ก็บันเทาลงมากคล้ายๆกับจะได้านาคามีผล ม่มีทีที่เราจะระง,งับมันได้จริงๆอย่าลืมว่าต้องใช้กรรมฐานหนึ่งกายกตานุสติล่าสุกรรมฐานเพื่อจำใจไว้เสมอให้มีความรู้สึกทรงตัว,วเรื่องความรักในเพศหยุดทีหรือว่าหยุดกันเสียทีเพราะเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ สิ่งที่เรารักมันสกปรกตามที่พูดมันแล้วอย่าย้ำให้มากเลยในเมื่อมันสกปรกโสคโโรกอย่างนั้นจะอะไรมันดีแล้วก็นำมรณานุสิกรรมฐานเข้ามาว่าคนที่เรารักนี่ไม่ช้าก็ตายตายแล้วมันน่ารักตรงไหนเป็นอนุว่าคนที่เรารัก ก็คือเรารักสวมเคลื่อนที่นั่นเองมันเต็มไปได้วยความสุขกรกเเต็มไปด้วยความโศกโรกนั่นในที่สุดก็ต้องมาเป็นผีตายแนร่างกายของเราก็มีสภาพอย่างนั้นให้เมื่อเรากับท่านเรากับเขามีสภาพเสมอกันต่างคนต่างสุขกรกต่างคนต่างไม่ทรงตัวต่างคนต่างตาย จะมานั่งลำพึงลำพันเรือความรักเป็นด้วยประโยชน์อะไรใจก็วางเฉยจะมายัางไงก็ช่างเห็นคนให้มีสภาพทำจิตที่มีสภาพมันเห็นศพเห็นผิวพัน์ก็ดูภายในแม้แต่ผิวพัน์เขาก็สกปรกมันไม่ได้สะอาดปณิสภาวะของจิตมีความเบื่อนหน่าย เบื่อนหน่ายที่มันท้อแท้ใจเราก็ทำใจวางเฉยในสังขารุปขายานว่าสภาพความสกปรกอย่างนี้สภาพความมุ่นวายเพื่อความรักอย่างนี้มันไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะไปยุ่งอะไรใครจะมาใครจะไปยังไงเราก็เฉยอันดับแรกอย่าลืมว่ามึงมากูมดุด คำว่ามึงมากูมุดมึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามมึงมากูมุดนั่นหมายถึงว่าความว่าถ้าเห็นสภาวะที่เราจะพึงรักตัการมฉันทะเราก็มุดเข้าไปหาสุภกรรมฐานกับกายยิคตาเย็นกับกับกายยิคตานุสติน่าจับสกายะทิฏฐิรี่ว่าร่างกายมันไม่ใช่ใครไม่ใช่ของไขร เป็นเป็นธาตุสี่ที่ตัณหาสร้างขึ้นให้เป็นเลือนะเลื่อนร,ร,ร่างโชวราวใจก็มีอารมณ์สบายเมื่อจิตมีอารมณ์สบายใจมันเฉยอารมณ์มันเบาอย่าลืมนระครับอารมณ์ของสมถะที่เป็นฌานมันก็มีสภาพคล้ายความเป็นอรหันต์เหมือนกันแต่อารมณ์หนักแนบแน่นหนักหน่วง แต่อารมณ์ตัดจริงๆไม่อารมณ์เบามีความสบายบายเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรมาท่งใจใจเบาใจสบายความรักในระหว่างเพศมันไม่มีอาการอย่างนี้ที่ว่าสังขารุปเปคายานในเฉพาะการมฉันทะที่เราจะพึงตัด แต่อย่าลืมว่าอารมณ์ของพระสกิทาคามียังตัดกามาชันทะไม่ได้เด็ดขาดแต่ถ้าว่าก็สามารถที่จะระง,งับอารมณ์ไม่ได้มากนานๆนนจะมีอารมณ์เกิดสักครั้งหนึ่งในเรื่องของในเรื่องของการมีความรู้สึกในกามารมณ์ นี่เป็นอันว่าเราเข้าถึงสังขารุปเปคาย,ยานอารมณ์ใจสบายสบายในตอนนี้เรียกว่าเบาลงไปมากความรู้สึกในระหว่างเพศมันจะมีขึ้นมาบ้างสำหรับพระสกิทธาคามีแต่ว่ามีแล้วมันถอยหลังเร็วถอยไปไหนมันหลบก็ไปหาอสุปสัญญา อย่าลืมนะครับอันนี้ต้องทำกันให้ชินไม่ว่าเห็นหรือไม่เห็นมีความรู้สึกเท่ากันถ้าอารมณ์รักเกิดขึ้นมามาไหรก็ผลักให้มันล้มไปเหมือน,นั้นใจเราผมอยากจะพูดว่าคำว่ามึงมากูมดุดเราควรจะพูดหมายว่ากูมุดตั้งแต่มึงยังไม่มา มุดต,ตรงไหนมุดข้าวปโยนในอสุปสัญญาคือในอสุปกรรมฐานกับกายยคตานุสติจิตจับอารมณ์ให้ทรงตัวไว้นั่งนึกนอนนึกจิตพิจารณาอยู่ว่าใครหนอในโลกนี้ที่จะมีร่างกายสะอาดร่างกายของบุคคลใดที่เป็นปัจจัยของความสุข มันไม่เป็นปัจจัยของความทุกข์สมมติว่าเราจะมีคู่ครองสักคนปกติในยามเช้าตื่นขึ้นมาเราเข้าห้องน้ำห้องสวมไม่เข้าไม่ได้เสร็จแล้วล้างปากล้างหน้าต่อมาก็รับประทานอาหารทำกิจการงานทุกอย่างก็ยัาหมดวันเมื่อสิ้นวันสิ้นเวลาแล้วแล้วก็นอนพักสิ้นง,งาน ตื่นมาก็ทำงานใหม่ตอนนี้เราจะหาคู่ครองสักคนที่ได้มาครองและงานทุกอย่างไม่ต้องทำหน้าไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างข้าวไม่ต้องกินมันสะอาดทองใสไม่อินอยู่ตลอดเวลาแล้วมีคู่ครองแล้วเราจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายถ้าหาได้อย่างนี้แล้วก็คนจะหา ถ้าบังเอิญหาไม่ได้อย่างนี้เราก็มุดอยู่ในอสุปสัญญากับกายคตานุสติกรรมฐานบวกกับสากายาทิฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขาไม่ช้ามันก็พังเราติดอยู่ในร่างกายรู้ในกลิ่นในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศก็เชื่อเราติดอยู่ในทุกข์ เราหาความสุขไม่ได้จนกระทั้งมีลมใจเย,ย็นเย็นสบายไม่ไม่วีตกไม่กังวลเรื่องความรักในระหว่างเพศไม่วีตกไม่กังวลเมื่อรุ่นในเมื่อพบรูปสวยเราก็เห็นว่ามันไม่สวยฟังเสียงไพเราะเราเห็นว่ามันเป็นอนัตตามันหายไปก็ทบกลิ่นที่หอมหวานหอมหวนยวนใจแล้วก็ถือว่ากลิ่นก็หายไปได้วยความนายของลม แลวหักว่าจะมีการสัมผัสก็ถือว่านี่ระกระทบซากของผีแต่จิตใจของเรายิ้มอยู่เสมอว่าสิ่งท่านไหลเาลนี้จะเป็นมานที่เราเรียกขึนว่ากิเลสมานจนกทั่งจิตใจของดาพวกท่านอย่างหลนานๆจะมีรมราคะเกิดสักครั้งหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกตัวจิตบอกว่านี่มึงมาอีกแล้วหรือ เจ้าภัยใหญ่เต้าตัวร้ายหมาแล้วหรือจิตมีความรู้สึกอย่างนี้ในที่สุดอารมณ์ก็สิ้นไปเมื่อความรักในเพศหรือความรำความรักในรูปเสียงเิ็นรถโคสภาเกิดขึ้นมาใดอารมณ์ใจคือปัญญาสุกโตขึ้นมาตัดทันทีทันใด อย่างนี้เราเรียกันว่าสกิทาคามีผลไม่ได้ของราคาจริจิตที่มีความรักสวยรักงามได้ยังนะครับยังยังไม่เต็มมานาคาสกิทาคามีดีเพราะเราเ,เริ่มตัดจะพียงแค่ราคะแต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะตัดกิเลสตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวนำ ในราคะก็ดีในโทสะในโลภะก็ดีในโทสะก็ดีในโมหะก็ดีถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันพังลงไปแล้วอีกทุกตัวมันก็พลอยพังด้วยเพราะมันไม่สามารถจะช่วยกันพยุงได้รากเงาของกิเลสทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามีอยู่สามคือราคะโทสะโมหะหรือว่าโลภะโทสะโมหะ มันเป็นโต๊ะสามขาในเมื่อมันหักไปเสื้อขายสองขาก็ไม่สามารถจะยันได้ชั้นใดใม่รากเงาของกิเลสต่อสามประการนี้ก็เช่นเดียวกันหากว่าท่านทั้งหลายทำใดราคา,าตัวใดามาให้เฉพาะตัวนี้ให้พินาศไปจงกระทั่งกำลังใจทรงเป็นอุนเบกขายานไม่หวั่นไหวในรรปเสียงเกินรสสัมผัส อย่างนี้ธรรมะขององค์สมเด็จตระทรงสวัสดีโสภาคระวังให้ดีนะครับบางทีท่านมาอยู่แค่สิิธาคาและบางทีท่านก็นมาอยู่ในเขตพระนาคาดีไม่ดีปุบปับเปลียหันทันทีเอาล่ะสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จนพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาเมื่อชอบใจอย่างไหนทำอย่างนั้นชอบใจิิยาบทอย่างไหนทำอย่างนั้นเรื่องิยาบทนี่บอกกันมาเป็นปกติว่าจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยิงก็ได้จะเดินก็ได้ แล้วก็ยังมีหลาายรยไม่มีความเข้าใจไปที่น่าเสียนใด,ดอะไรเวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้เขาขอ,อยุติไว้เพียงเท่านี้